เรื่องนี้รู้ยังอุบัติเหตุบนถนนมอเตอร์เวย์ชลบุรีพัทยาเหตุเกิด เจ็ดโมงเช้าแต่เจ้าหน้าที่กลับมาพบศพหลังจากผ่านไปนานถึง สิบสอง ชั่วโมง เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้าเจ้าหน้าที่รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถชนแบรีเออร์เกาะกลางถนนมอเตอร์เวย์ชลบุรีมุ่งหน้าพัทยาช่วงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยห้า จึงประสานกู้ภัยมอเตอร์เวย์เข้าตรวจสอบแต่เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุกลับไม่พบศพผู้เสียชีวิต เจ้าหน้าที่จึงคาดว่าอาจจะมีพลเมืองดีนำร่างผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วจึงรีบนำซากรถออกจากพื้นที่เพราะเกรงว่าจะทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดบนทางด่วน ตำรวจพยายามตามหาผู้ได้รับบาดเจ็บตามโรงพยาบาลต่างๆแต่ก็ไม่พบตัวและตลอดทั้งวันก็ไม่มีญาติติดต่อเข้ามาที่โรงพัก กระทั่งเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตำรวจจึงเข้าไปตรวจสอบที่ซากของรถยนต์คันดังกล่าวก่อนที่จะพบว่าคนขับติดอยู่ภายในรถ ตอนนั้นตำรวจได้ประสานกู้ภัยอีกหน่วยงานหนึ่งเข้ามานำร่างส่งโรงพยาบาลซึ่งตอนนั้นเวลาก็ผ่านไปนานถึง สิบสอง ชั่วโมงแล้ว เรื่องนี้สังคมตั้งคำถามถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ทั้งกู้ภัยและตำรวจทางหลวงว่าเกิดอะไรขึ้นกับการทำงานในครั้งนี้เพราะหากสามารถช่วยเหลือคนขับได้ตั้งแต่ครั้งแรกอาจจะสามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ ซึ่งเหตุการณ์ในวันที่เกิดเหตุเป็นอย่างไรลองไปฟังเสียงกู้ภัยกันครับ
ทางเราครับได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุนะครับ เพลงไทยศรีราชาครับ แล้วก็ได้ออกทำการไปตรวจสอบณที่เกิดเหตุครับ ซึ่งเราได้ไปถึงหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยห้าครับ บวกสามร้อยนะครับซึ่ง ซึ่งเส้นทางนั้นที่เราไปจอดรถนั้นเป็นเส้นทางคู่ขนานครับติดกับมอเตอร์เวย์ครับสถานที่เกิดเหตุนั้นอยู่บนเส้นทางของมอเตอร์เวย์ครับ นะฮะ แล้วก็พวกเราได้ รวบรวมกำลังครับแล้วก็ ที่จะเข้าไปข้างในแต่ว่าที่ว่าตรงนี้ก็คือทางมอเตอร์เวย์ไม่ได้เปิดประตูรั้วครับ
ครับ ครับ
ไม่ได้เปิดประตูรั้วให้พวกเรานักกู้ภัยเข้าเข้าไปสำรวจนะครับ ก็ได้รับแจ้งจากทางกู้ภัยมอเตอร์เวย์นะครับ
ครับ
ว่า ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ
อืม
โดยการยืนยันจากทางกู้ภัยมอเตอร์เวย์ครับผม
อืม
ว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งกู้ภัยมอเตอร์เวย์คือไปถึงก่อนทีมงานครับผม ก่อนทีมงานกู้ภัยครับ
อืม
ทีมข่าวออนไลน์ Ch7HD ติดตามข้อมูลจากกู้ภัยจึงทราบว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุรุนแรงร่างของคนขับติดอยู่ใต้คอนโซลรถมีเสื้อผ้าและสิ่งของต่างๆลงมาปิดทับร่างเอาไว้จึงอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตรวจไม่พบร่างตั้งแต่แรก ล่าสุดญาติเข้าพบตำรวจแล้วแม้ว่าจะไม่ติดใจถึงสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้แต่สังคมก็เกิดข้อกังขาว่าการทำงานในครั้งนี้เป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่หรือไม่ใครจะต้องรับผิดชอบซึ่งตำรวจได้ตั้งคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้แล้ว
การตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ ให้ผู้บัญชาในระดับต้นเนี่ยในผู้บัญชาระดับต้นเนี่ยตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ ทั้งในส่วนของตำรวจเอง แล้วก็ข้อมูลในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือกู้ภัยของของทางมอเตอร์เวย์เนี่ยนะครับ ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร และเป็นความบกพร่องนะฮะละเลยของใครหรือไม่นะครับ หรือเป็นเหตุสุดวิสัยอย่างไร แล้วก็เมื่อพิจารณาได้อย่างไรแล้วเนี่ยนะครับ ก็คงจะต้องไปดำเนินการนะครับ ทั้งทาง ในเรื่องของการปรับปรุงเนาะแก้ไขแล้วก็ป้องกันนะครับ
ครับ
ไม่ให้เกิดนี้มันเกิดขึ้นอีก แล้วก็ถ้าเป็นความบกพร่องก็คงต้องมีการลงทัณฑ์ทางวินัย มันก็มีทั้ง เขาเรียกว่ามีทั้งมูลนิธิข้างนอกนะ
ครับ
แล้วก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ของทางมอเตอร์เวย์
ครับ
ทีนี้ตรงตรงจุดนี้เนี่ยส่วนที่จะมีผลประโยชน์ขัดแย้งอะไรกันเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็จะอยู่ใน อยู่ในเรื่องของการตรวจสอบด้วย นะครับว่าว่ามันมีผลประโยชน์ขัดแย้งกันไหมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ผมก็มองว่าในเรื่องของการโพสต์นะครับในเรื่องของการโพสต์เนี่ย เอ่อก็ต้องดูเจตนาเนาะ
ครับ
ถ้าเหตุที่เกิดขึ้นมันเป็นความบกพร่องของผู้เกี่ยวข้องจริงๆก็คงจะต้องดำเนินการไปไม่ว่าจะเป็นทางวินัยหรือในเรื่องของการปรับปรุงการปรับประสิทธิภาพไม่ให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้อีกอันนั้นก็เป็นข้อเท็จจริงเราก็คงไปไป คงไปว่าอะไรเขาไม่ได้
ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่ได้นำร่างของผู้เสียชีวิตจากโรงพยาบาลแหลมฉบังส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงเพราะถือว่าเป็นการเสียชีวิตที่ผิดธรรมชาติและจะนำเรื่องนี้ไปถอดบทเรียนปรับปรุงแก้ไขประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีก